วิธีการรักษาตาแห้งให้หายขาดจากต้นตอ ก่อนอื่นหมอขอแบ่งสาเหตุของอาการตาแห้งเป็น 2 สาเหตุด้วยกันค่ะ สาเหตุแรกเกิดจากการผลิตน้ำตาน้อยลงค่ะ และสาเหตุที่ 2 เกิดจากการที่น้ำตาระเหยไวค่ะ มาดูสาเหตุแรกกันค่ะ การที่ผลิตน้ำตาน้อยลง ก็เกิดจากได้หลายสาเหตุค่ะ เช่น 1. การที่อายุมากกว่า 50 ปีค่ะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเราลดน้อยลงนะคะ การผลิตน้ำตาก็จึงน้อยลงตามด้วยค่ะ ข้อ 2 การใช้ยาบางชนิดค่ะ เช่น กลุ่มยารักษาสิว หรือกลุ่มยารักษาโรคซึมเศร้า หรือกลุ่มยารักษาภูมิแพ้เป็นต้น 3. มีโรคประจำตัวบางชนิดค่ะ เช่น กลุ่มโรครูมาตอยด์กลุ่มโรคโจเกนเป็นต้นค่ะ 4. มีประวัติการผ่าตัดตาค่ะ เช่น เคยทำเลสิก เคยผ่าต้อกระจกมาก่อน และส่วนสาเหตุข้อที่ 2 นะคะ ที่เกิดจากน้ำตาระเหยไว หรือกลุ่มที่มีต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตาค่ะ อาจจะเกิดจากในกลุ่มผู้ที่มีการใช้งานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานค่ะ เนื่องจากการใช้งานหน้าจอเป็นเวลานานเนี่ย อาจจะทำให้การกระพริบตาของเราลดน้อยลงนะคะ จากปกติทั่วไป 1 นาทีจะกระพริบตา 22 ครั้ง จะกระพริบตาน้อยลงเหลือแค่ 3 ครั้งใน 1 นาทีค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าจะมีวิธีการรักษายังไงบ้างนะคะ ในกลุ่มแรกที่มีการผลิตน้ำตาน้อยค่ะ อาจจะต้องมีการใช้น้ำตาเทียมหยอดตานะคะ เหมือนกับการใช้โลชั่นนะคะ เพื่อให้ตาเราชุ่มชื้นค่ะ ในบางเคสที่การรักษาด้วยน้ำตาเทียมยังไม่เพียงพอนะคะ ก็จะมีการรักษาอื่นๆ เช่น การใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์เพิ่มเข้ามา หรือการใช้ยากลุ่มลดการอักเสบนะคะ เช่นไซโคลสปอริน นอกจากนี้นะคะ อาจจะมีบางรายที่เราต้องเจาะเลือดตัวเองนะคะ เพื่อมาหยอดตา หรือถ้าเป็นรุนแรงมากๆค่ะ อาจจะต้องมีการใช้การอุดท่อน้ำตา หรือเย็บปิดเปลือกตาค่ะ และส่วนกลุ่มที่ 2 วิธีการรักษานะคะสำหรับสาเหตุตาแห้งจากการใช้หน้าจอเป็นเวลานานนะคะ หมอแนะนำให้ 1. ใช้กฎ 20 20 20 ก็คือใช้งาน 20 นาที พัก 20 วินาทีโดยมองไปไกลๆ 20 ฟุตนะคะสำหรับผู้ที่เป็นโรคต่อมไขมันอุดตันที่เปลือกตานะคะ วิธีการรักษาอาจจะทำด้วยตัวเองได้ที่บ้านนะคะ โดยการประคบอุ่นแล้วก็กดรีดต่อมไขมันนะคะ หรือจะไปทำที่สถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลก็ได้ค่ะ ถ้าไม่หายก็จะมีการรักษาอื่นๆนะคะ เช่น การใช้ยากินนะคะ ยากลุ่มฆ่าเชื้อ หรือว่าการใช้ยาหยอดตาเป็นต้นค่ะ และนี่ทั้งหมดก็คือสาเหตุและวิธีการรักษาตาแห้งนะคะ และถ้าใครสนใจสาระดีๆ อย่าลืมติดตามหมอใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ